สมัยตะโกนี่จะบ่มีสังกะสีเด้เขาจ็โดยใครนะเขาให้อีบ่เด็กมือพ่อแม่สบายดี

ที่เมืองบัวลาพาจัวลานาพาเพื่อจะไปจัวจัวเราไปหาเงินหาเงินมาซื้อมาซื้อนมนมให้หลานน้อยให้หลานน้อยนิตานิตาเพราะว่าเพราะว่าหลานน้อยหลานน้อยนิตานิตากินนมกินนมไล่หลายไล่หลายอีตนอีตน ฮอตุกเดด้อตุกเบสูสูเด้อฮอตุกอตุกบอกดังดังสูสูเห้หนาหนิตรงนี้สูสูโอเคพอไปกันเด้อพอไปทักีปะก,กันเด้อกีตาอยู่เฮือนเด้อโดยไหมโดย,ดยโอเคพอไปปากกันเด้อ กรพละสบายดีท่านผู้ชมบรรยากาศยามแรงวันนี้พบกับบรรทุกทางทรงวิถีลาวอีกเส้นเก่าเส้นเคยสำหรับคิวเดรนี้บรรทุกได้ออกเดินทางเป็นทริปพิเศษที่เดินทางหรวอมกับอไอศีสหอมเพาะนะซึ่งจุดประสงค์ของการเดินทางวันนี้เป็นเทาเดินทาง,ทางมุ่งหน้าสู่เมืองโบราพาสู่เขตสนบทของประเทศลาวในบรรยากาศยามแรงเนาะบรรยากาศวันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมบรรยากาศวิถีชีวิตของชาวบ้านน้ำสร้างพี่น้อง,งเป็นหมู่บ้านน้อยหน่อยะที่ ตั้งอยู่ใจกลางป่าที่โบมีไฟฟ้าเด้น้องโบมีไฟฟ้านี่เฮือนซานเพิ่งเกิดซิประมาณนี้พี่น้องอ่าหลังจากที่ว่าฟ้าฝน <c oughs> ยุดตกหรือเฮาเอิ้นว่าพายุอ่ามดไปเนาะพี่น้องโอ,อ้มาแต่อ้อมน้ำบ่ <c oughs> ตักน้ำมาเลย <c oughs> น้ำห้วยบ่โอ,อ้ไปตักน้ำห้วย <c oughs> ไกลบ่ <c oughs> ไกล <c oughs> ไกลเนาะอใช่เหือนไกล <c oughs> นี่ โอ้คักน้อมาบ้านนี้เห็นผู้ชายอ่าตักน้ำพี่น้องนี่สลายเห็นแต่ผู้หญิงในตักน้ำว่ายลีนเอาจะย่างเนาะแบบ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 บุษย์ใส่กน,นี้โอ้คักน้อได้เมียแล้วบ่ยังโอ้บม่ได้มีเมียเนาะ <c oughs> <c oughs> ฟ้าวลีปิดขลดุดคนโอ้เข้านี่กันเนะาะเขาลายลีนเนาเข้านี่เนาะโอ้ <c oughs> เอาไว้อยู่เงินเลยเนะาะเออขออนุญาตขึ้นเบื้องเด้อ ออืโดนไฉเนาะปุ๊พี่น้องอันนี้คือเข้าเข้าให้พี่น้อพงพี่น้องหงุดหงิดมากแน่เนาะว่มีบนไปได้เข้าหลายพี่น้องตัดทางเข้านี่เลยโอ,โอ้ได้เข้าหลายเนาะกอโดยนี่อื้อเนาะโดยนี่เท่าไยนี่เข้านี่จักซอกจักซอกมาแลนนาน้นี่ตรงน่าเป็เออพี่น้องมูดินับกันจะ จะไปสบจับหูดหรอวะหูบอหรือปั้นนี่หูดได้เนาะหนูนี่เนาะอพี่น้องอันนี้เขาคิดว่าเป็นเลา้าอันนี้ทั้งเป็นเลา้าแล้วก็ทั้งเป็นเฮือนเพราะนอหนาะคักเนาะนี่พี่น้องนี่ไม้เนี่ยเพื่อน,นไงไซเทนอ่ะสั่งกระสีพี่น้องในสมัยตะก่อนนี่จะบโมีสังส่งกระสีด้ยเขาจะก็จะใช้อ่ะอันนี้แหละเนาะนั่นก็คืออ่ ฟ้าไม้เฮียไม่โซ่เนาะครับอลิ่งเรอพี่น้องใช่เมืองดูนี่ทั้งเป็นเฮือน,นบอกเป็นอยู่ของกระจ้าตุกน้ำตั้งเรียนเนาะตั้งเรียนอย่างนี้ <c oughs> กลายเป็นยุคใสรีไีเซิล์ให้เป็นกระตุกน้ำ ไปตักน้ำดังไฟอู้ัวมันมาขมันเนื้อไหมนี่กันเลยมาเกลี่ยให้บ่มีพวกเออบ่มีหมอดกินเลยแหละนี่ใช่หักเนาะอันนี้บนนอนเลยบ่นี่ฮะเบิ้งใช่บนนอนบนนอนนี่ขอขึ้นเบิ้งเลยเด้อบนนอนนี่เด้อเออนั่นนี่บนนอนเนาะเออหักเอลี่ยเคงื่องพกไว้เครื่องเสื้อผ้าหน้าเพหน่อพร้อมพับปุกอันนี้มุ้ง กางตลอดเลยเนาะมุงนี่เนาะ <c oughs> ตัวลายเขา <c oughs> เออเออเออตื่นไปนอนแล้วเขาเอามาอยู่พีอืมอืมผักเนาะเฮือนนี่ก็คือบุมีเล็กตะปูจากเล่มเลยโดยเฉพาะเฮือนบูฮานของของาา้าเจ้านี่จะใส่หวายเนาะใส่ใส่หวายใส่โต๊ะเักอ, <c oughs> อันนี้่ห่วงของอื้อผักกะลีพี่น้องอันนี้แม่นไฟโซลาซ่าเซลล์ตัวนี้เนาะคือจะแม่ โอ้ของเฮือนหลังนี้นี่อันนี้มันไฟโซลาเซลล์โอ้พี่น้องอ้าวมาทางด้านนี้มาเห็นน้องๆพี่น้องกำลังต่ำเข้าพี่น้องเนาะน้อ,อ,นอยๆหนึ่งอายุจกักจักปีเดนน้นี่เนาะงกำลังต่ำเข้าโดยโดย,ย,อยอะไรนะเขาให้เหรอแม่บ่้าง พี่น้องกำลังตาข้าวเป็ดไก่เต็มเลยเนาะคักอลี่ันนี้อันนี้เสียงดังเต้มๆนะ,ะเฮ้ยนี่แหละเบิง้งตามช่วยก่อนเด้อช่วยเด้อตามช่วยเนาะเอาเบื้องนี้เนาะม่นว่เบิ้งนี้บ่าเอาเอาโอ้มาตุกเงยเลื้งแล้ว <c oughs> อือคนนน้อยเนาะเพราะว่า ตามโคกบักใหญ่เมื่อไรมันสีเล่องเว้ยรับสามสี่ชั่วโมงไปดแล้วนี่ยังมีอยู่เด้พี่น้องเฮ้ยแบนอยู่เลยตามมาก็ต้องตามครึ่งครึ่นคุณอะ โดดขึ้นป่าคกูโอ้แข็งแห้งเนาะผู้น้อยนี่เนาะุดยอดเลยมาแนวพันผีเด้งคือมากรำม,มาลา่ครับเนี่ยเ,เขเาให้ได้นี่เขาให้ตับผู้เดียวบนาจะเละเนาะเละเสยอัยยนยองเพลอะไร<ง>น้ไหว เมื <laughs> oso, <S <S ่อยมีพี่น้องคนอายุประมาณจักปีนี่ประมาณ10ปี10ปีมีฮอดประมาณ8อ๋อๆๆๆอะหมอบ่นะตะบนนะอ่า8ปี8ปีเนาะอ้อตัวพี่น้องเอ8ปีตําเข้าเพื่อสิเล่เนาะเบิ่งแหนี่ก็ค่อยสิจิกๆๆๆเนาะตําตาเข้าปัน พอเท่าไม่เท่ากินน,น,นั่นนี่เนาะนี่วุ้เฮียนนังซื้อปะโอ้ตะเบิร์เรียนบุมีโรงเฮียนบ้านนี่เป็นหมู่บ้านอยู่ใจกลางป่ามีประมาณสิบปายกาุหลาในเข็นเนาะแต่ว่มีไฟฟ้าเต่ว่าขาเจ้าเจกไฟโซลาเซลเตรละละกรัวเฮือนอในสิบปายลังคานั้นเตระถ้าพายเอาหัวไม่เมียไม่หรือว่าสร้างครอบครัวไม่ หรือว่าปุ๊กเงินหลังใหม่ไหมขาเจ้าจะบริเจกให้เพราะว่าขาเจ้าจะมีจํากัดเออ,อสำรวจบอกมาแล้วอะสิบาครอบครัวก,ก็จะช่วยสิมาครอบครัวแต่ถ้าครอบครัวดังกล่าวนักขยายโตโอ้พี่เอาผัวเมียก็คือต้องได้ซื้ออีกบางทีมันแต่ระลังคัน,นี่เงินนี้เราเคยมาแล้วเนาะแม่นมา,านหนึ่งปีผ่านไปหนึ่งปีผ่านไปกลับมาบ้างวิถีชีวิตของเขาเจ้านี่คือชีวิตจริงพี่น้องเนาะของชาวบ้านในชนบท โดยเฉพาะทางบ้านน้ำสร้างเมืองบุรพากคุ่ขคำม่วนบัตุกและกบ,บสีหงได้มีโอกาสเดินทางกายมาเลยเวะเอาคุภาพบรรยากาศนการตาเข้าของอเด็กน้อยในชนบทซึ่งอายุป,ประมาณเจ็ดหาแปดปีแม่นวิถีชีวิตของขาเจ้าก็คือถ้าพ่อแม่ไปให้ไปสวน,นลูกผู้เป็นลูกก็ต้องได้นึ่งเข้ารักน้ำแลวก็รวมถึงตำเข้ากระเป็ดกระเกลาะซึ่งว่าน้องน้อยในชนบทนี่แม่น จะใส่มน้ตัวอย่างมาขึ้นในเมืองก็คือจะบินโทรศัพท์มือถือมีอย่างต่างๆเนาะอาจะามีความหูอยู่ว่าสารหลายกวดแต่ดิ้งน้อยในส่นน้ำมันลดแล้วแต่ไซด์เหื่อแลแ้วก็แห้งเนาะในการทําทลงชีวิตเพื่อขาเจ้าเคยเห็นพ่อเคยเห็นแม่ของขารจ้าเนะาะต่มเข้าหรือว่าเอ้ยต่ำเข้าแล้วขเจ้าก็จะจับซากจับคุกจับอย่างต่างๆในี่มาลินหลังจากนั้นเราก็จะไม่เฮียนต่ำ อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างในเมืองกับชนบทฉะนั้นเด็กน้อยในชนบทนี่จะเปลี่ยนเวียเป็นงานอยู่วกว่าเนาะเพราะว่าพ่อแม่นี่ผูกชิดสมิทธสำนึกหรือว่าสอนก็เจ้าเคยเห็นพ่อแม่เฮ็ดเต้น้นน้อยก็เจ้าเลยมีความถนัดไป่เตะละด้านที่แตกต่างกันเนาะคือเข้านี่ก็คือเข้าอ่าเป็นเข้าให้ัวนี้เนาะโดยไฉไลเป็นวะเป็นวะโดยไฉไลโดยไฉไลน็ดอ่าอันนี้มันเข้าให้พี่น้องเนาะ เข้าทุกเม็ดมีคุณค่าดสำหรับกระเจ้าเสมอเพราะเพื่อกระเจ้าจะไปทางให้นาะเพื่อจะไปพูกจะเสียหญ้าออไเป็นหื้อให้มีอย่างต่างๆแล้วก็จะไปฮู้แล้วก็อองมาเนาปีลงมาจะพูกคือเห็นในหลายๆคลิปไปดูที่บรรทุกและบัสีหอมเคยไปถ่ายทอดวิถีชีวิตของข้าเจ้าในอของส่วนเท่าแต่ละบนแตกต่างกันนี่แหละเข้าเม็ดนึ่งที่ล่นออกจากปากคกกระเจ้าก็ยังได้เก็บเอาความว่าเขาเอิอน่ความ ประหยัดมัธยัต,ตของข้าเจ้าอนี้ทางนั้นกําลังเอาอีอุอนะต่อไฟไปนั้นเลยดได้น่อยเลเอาไปดังไฟหนึ่งเข้าผู้ช<อ>ายมีก็ไฟแล้วก็เอาลู่เอาฟืนนี่แล้วไปโต้เอาหลังจากนั้นก็เอาไปดังไฟหนึ่งเข้ามันแทกทางนะมีวีพี่น้องเนาะอันนี้คือวิธีชีวิตจริงคือเป็ดคือไก่ของข้าเจ้านี่ก็อาศัยนี่แหละการตําเข้ากระท่อเพื่อโอ้นี่เขาก็จะได้ทั้ง เข้าปาปได้ทั้งเข้ากินได้ทั้งเข้าปายได้ได้ทั้งห้ามนี่ว่าภาษาเขาจ้อเอินว่าอลึกเนาะอลึกนะแม่นห้ามอรุษอากามาเขือเป็ดเขือไก่เจมรีเจมรวยเจมรีคือเกลือหมูเลือไก่เราเขือเป็ดเนี่ยเจมเตี้ยเนาะเจมเตี้ยเจมละงานเตี้ยได้ทางนี้เลยบรูทางนี้เตี้ยอเตี้ยตัวนี้ตัวมันห้องปากปาๆนะเฮิรนงานอันไหนเตี้ยเนาะเอ้าสู้ๆเดินนางเด้อ อันนี้เป็นหลานเฮือนนี่เนาะเงนตัวเท่านี่ยอนนมเลยพ่อแม่เพิ่งน่าจะอยู่เทิงเฮือนนะแม่พ่อแม่ที่เสื่อมตัเท่าไม่เท่าโอ้พ่อแม่จะไปใช้อภีอภมอภิอภะปะไปะลรอภิอภะก็ใช่ก็ใช่พ่อแม่ไปให<น>้ยังโมเลีวเนาะอ,อยู่น้ำปูน้ำยาโอ้โอ้อตาไม่นายตัวเท่าไม่เท่าเป็นพ่อของผู้นี้เจ้าเจ้านี่เนาะเจ้า สบายปวดไหล่ลเป็นเนื่อยกินไะอาตานี้เนาะตานี่เนาะนางเนาะเดาะก,กินเนาะก,กีนเนาะเก<ล>่งหน่อยล่นะเนาะเนึ่งวันในโอ้แห่งเต็กเก่งกว่านี้ไปซื้อข้าวต้มขนมมาอ่ะ้ห้าพันไดซื้อขนมนบเอาบังขอบใจ Ấy Tắm kháu kinh kinh Nhìn này Răng văn của khôn kinh Nào bố nhắn Sư nhang chào à mọ nhang <laughs> Hả Nàng lay, lay. Oh. Mọ lay à mọ lay Nên A uh. à, mọ lay Nàng lay Nhưng mình nói tắm kháu Tắm thúc mưu bò Tắm thúc mưu Thằng sau thằng lên Tắm toàn lên ก็ซาลเมตั้มตั้มตั้มนี่ละมาตัวเล้งี่หน้มาตัวเลงนี่หนึ่งหมื่นคือลานซาวนี่ตั้มนี่มาได้จะฆ่าบนี่กุ้มจะฆ่าบนี่มาได้๋ยวจะเชื่อคาบเดียวคาบเดียวกินตอนซาวหมื่นคาบเดียวกินแต่คนอันนี้ลูกสาวลูกสาวกคบอ่ะวัน อาบุแม่นลูกเจ้าลูกของอันนั้นน่ะเป็นผู้กบปะเออผู้นี้แหละผู้นั้นในห้างบะมีพ่อพ่อนี้ปตาแล้วปตาจากปีแล้วสามสี่ปีแล้วทัวบ้านได้บรนดากจันพุบบัว้างุบงนี่ละบรนดากจัน S <S มาแต่วิละป่<ม>ายา<ม>ห้างกับค<ม>อบโคแล้วก็ผ้าลูกมาพีประมาณนี้สี่ปีแล้ว่นอส่วนลายในที่น้อยส่วนบทนี่ส่ลายตามการที่เราไปสัมภาษณ์นีโบไม่ห้างแม่ก็ไม้เนาะแต่ว่าไม่ห้างอีหลายแม่ห้างอีหลายเนื่องจาเขาจะเอาปที่น้อยแต่ก็มีความหมายคือความอุทนยังบวดสูง ังจาะได้ลูกได้เต้าแล้วก็ปะกันแล้วก็ตะกลับเพื่อนหลังืเพื่อนหลังแล้วก็เให้ลูกเต้านี่ขคาดพ่อหรือว่าคาดแม่คาดสารักของครอบครัวแล้วก็ต้องได้ฮ็ดเบียกนักคือจากที่เห็นน้ำกันนี่นแล้พี่น้องอ่าอันนี้ก็เอามาเห็นแล้วก็เฮากบน,หนาหดหูอ่หรือว่าต้นสรงางข้าเจ้าไว้ง่ายใช่ซึ่งข้าเจ้านี่บริหูยังเกิดมานี่ก็กคือต้องอาภาัพพ่อหรือว่าแม่ต้องได้ฮ็ดเบียกนักงานนักคือจังนี แต่มันเป็นธรรม,รรมชาติของเขาเจ้าขาเจ้าเกิดมานจะใี่ขาเจ้าอยู่อย่างที่แต่ในความเป็นจริงคือถ้าเฮาผู้ไก่ไปไก่มาหรือว่าผู้มาโดนโดนมาเห็นขเขาเจ้าคือจะสี้นเลแม่นเฮาอีตนหรือว่าสองสารพี่น้องอแต่ว่าเฮาก็ช่วยได้เท่าที่เฮาช่วยเนาะอันนี้ก็เป็นอีมุมหนึ่งของอน้องน้อยนะนในโนบทที่จะเฮาเก็บของภาพบรรยากาศมาฝากเนาะมีทั้งความบุญความสุขแล้วก็บปะปนไปกับความทุกข์เนาะเพิ่งจะน้อยที่ถ้าว่า คือในเมืองเนี่ยเขาจอบไปเลี้ยงเอาเลยได้ไงตายเขาชอไปเลี้ยงเรื่อยๆให้เอาไปเลี้ยงเอาี่ให้บ่ช่วยฮะยาแล้วหรอให้บ่ไปเฮียนหนังสือในเมืองเมย์เมืย์ยืมเราเมาให้บ่เม้บ่ไปเป็นลูกสาวค่อยบ่ไปมาเลี้ยงเอาเลยให้เฮียนหนังสือเป็นสาวในเมืองเลยเฮ้ไปบ่กินหอดแม่เฮียปี พอมันก็มายามนี่บ่โบได้มากเลยผู้พอนี่กันเนาะลงมาช่วยลาแล้วบาทนี่เอ้าชวนสั้นนี้บุเลกได้นางเนาะโอ้พ <ok> ี่น้องไงทางสะดวกสบายก่อนขั้นเอฟซีเบ้าตุ๊กหรือแบบเอฟซีเบ้าสีหอมแต่ใครสนใจอยากเดินทางมาเบ่งปันความสุขมี เสื้อผ้าหน้าเพศตัวที่ว่ามันเป็นเครื่องของมือสองที่เจ้าคิดว่ามันบริสายแล้วเนาะแต่ว่าสาให้เกิดประโยชน์กับน้องน้อยใน่วนนบทคือจิงๆก็สามารถที่โตมหาบาสิหอมได้หรือว่าประตุกได้หรือว่ามาด้วยตัวเองแห้งเป็นการดีเนาะได้มาอุ้มแล้ววันนี้อุ้มเอามาแบ่งปยเหลือันมาแบ่งปันแบ่งปันน้ำใจดีคือกันพี่น้องเลยเจ้าบุสิฟัด hay là hai lúc hay làn xào phát làn cơ pen làn cơ pen bỏ nó nó mất mất phát ôm mà nằm mẹ nằm mẹ nằm mẹ ôm nàng ôm đơ ôm đôi đơ mẹ ôm phát như thế mà lời nó phát như thế mà lời ôi con còn nó ơi con trâu lục làn ơi พ่อผู้ให้ปะกระไรเนาะกระไรอืมแกรีอายุนี่มีแต่ประมาณแปปีเจปปีสุดาเเนาะพี่น้องนาะนั่งเหอนั่งไล่นั่งไล่อําบ้านตางมีมูลค่าเลยอหมอไล่ขับพอได้ตัวนี้นะ ผมมีโคพี่น้องอยู่น้ำแหมแหมมาเฮือนหลังเนาะก้าไปอยู่วิลาพุ่นเออเป็นมื้อเนาะนกร์มือวิลาโอ้ยพอมิมานั่นลเออบงไห้บงไห้เออนกเลยจูนีมากินบงไห้เนาะมาเนาะได้ลูกคนมาอยู่นแเบิดเนาะเออิง1สา1เนาะ เขา<อ>ม่เท้าเนี่ยแรงอ่ะสิกเอาทางนั้นลงคกเออ,เออสิกเนะเาะเอาตัวนี้เอาตัวนี้ขึ้นแล้วเอาตัวนั้นลงขั้นโตนะครับอะไรช่องเธอต่ำเนี่ยเพื่อมันชิลน,นี่บ้านนี้ก็น,น่าจิได้เลยเนาะตามอีกบ้านหนึ่งเนาะ <c oughs> เริ่มจากเลกละเอียดเลยได้ไหมตามตอนเสา <c oughs> ตามตอนเลรงมาตอนเออกินตอนเสาอ้าวตัวนี้น่ะกินตอนเสา ันเมเราต่ำตอนเช้าเรามาตอนแรงอ้อคุออตอนแรกเมต่ำเล็กเลยคน่ะัเ่าอ๋อตับเข้าแหละแล้วก็เปเขาคือเป็นเมยเนาะแมยกับเช้าไปแมกับนาชสาวนางสาวนาสาวบอกยางกระมุนยางเยกระมุมนเะนาะจปีแล้วยไปยปีห้าปีปั๊บมักชีพ นางคดองนางคดนางคดงอีกโอ้คักเอ้ยสดายเราไปอยู่เพื่อนเนาะเไปแข้ามบ่มาตามอีกบนี้เนาะยอมหับว่าเขาจะแข็งแห้งสลัดอองใส่แล้วโจมกแก เขาคัดได้เลยคัดแล้ววันนี้เนาะคัดลูกยางแล้ววันนี้นะบ้านเฮาเอินว่าซ้อมเหมนทุกทายบ้านเฮาว่าซ้อมเขาเป็ดจะมาเลยวันนี้เป็ดมันอะเออข้ามาซ้อมในเสียงมันจะดักเป็ดนางไรนี่บอโอ้คัดเนาะเป็ดเล่งไกลผมเนาะอ่ามันเล่งนีเป็ดมันมันไม่ใช่มันมันเราขายขายตัวเท่าไรเนี่ยตองเส้นโอ้ตัวตองเส้นเนาะโอได้ซื้อ เครื่องนุ่งเนาะซื้อเครื่องมันนั่นน่ะซื้อเครื่องนุ่งให้เราเองฮะเนาะใช่จช่หน่อยชิมอย่างรุดชิมกระเฮพอชิมไม่ละนเนาะเอาเอาเน็บไม่ละซื้อได้อ,อยู่สวนบทเขาจะมีมีขอกออะไรนุ่งแบบนี้ละซื้อมาแล้วก็นุ่งเลย เป็นสิเล็เนาะวิถีชีวิตการเป็นอยู่แต่ละหมู่บ้านแตกต่างกันเป็ดที่หิวเข้าเป็ดธรรมศาสตร์คักเป็ดกระดองกิโลเนาะเป็ดเนาะเป็ดแกหิวอาหารเนาะกำลังชอดได้นเองเนาะกำลังฮูดแล้วเข่าหายเนาะเยอะแล้วอะไรบอกยังเลยยังหลายแล้วก็เริ่มต้นฮูดเนาะกำลังเลยเนาะกิโลแถวนี้กำลังปูเข่ากาด แล้วข yeah, yeah, ้ากลางบมีเข้ากลางเข้างันคือกันเนาะแล้วเข้ากลางโตขางันเสื่อหลายแนวพันข้าโดเข้ากลางเข้างั้นเหมือนเนาะข้าแตงจเข้าะกลางข้าแตงแตงโดยเตงโดยเตงเข้าตะวยข้านัันเน่ะมีเข้าวตะ้ยอีกวะโอ้มีเขาตะโวยอีกได้เฮ้